ป๊าดเจ้าคือนอนสบายเถอะล่ะ ลูกหลาเป็นยังไง เย็นแม่นบ่ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เร็วเร็วเร็วจ๊ะเอ๋ เอา คุยด้วย <laughs> นึกกลัวเหรอ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว <laughs> เออ นี่นึกอยากนอนนาเขาก็มานอนนานึกอยากไปนอนบ้านก็ไปนอนบ้าน จ๊ะเอ๋ ทำอะไรกัน เย็นไหม เย็นไหมเย็นไหม ไก่ ไก่แม่ลูกอ่อน พาเดินชม ไปเรื่อยก่อน ต้นยูคา ก็เรียกต้นยูคา ธรรมชาติจริงๆไม่ต้องปรุงแต่ง <laughs> นี่ที่ว่า หมากลิ้นฟ้า เออนี่ ธรรมชาติธรรมชาติอยู่กัน แบบบ้านๆจริงๆ อยู่กับธรรมชาติ ที่อุดมสมบูรณ์ ไปด้วยความสวยงาม บรรยากาศดีมากดีมากเลย